ขามเทศก็พอได้ชิมแล้ว ดินไม่ดี ก็เลยเป็นนิดหน่อย ฝักยังไม่ใหญ่ อันไหนสมบูรณ์ก็เป็นก่อน พอได้ชิมจ้า มีนิดหน่อยจ้า ยังไม่มาก ยังไม่มาก ถ้าจะเข้าใจว่ามากจะสั่ง อย่าเพิ่งสั่งเด้อจ้า ยังมีนิดหน่อย ยังไม่มากเลย มีนิดหน่อยเอง อันนี้เป็นเพชรโนนไทยยังไม่สุก อันนี้เป็นพันธุ์สีชมพูจ้ะ สุกก่อน นี่เป็นเพชรโนนไทยยังไม่สุก ก็พอได้กินนั่นแหละ แต่มันยังมีไม่เยอะนะจ๊ะ แล้วใครจะเข้าใจว่ามีเยอะจะสั่ง ยังไม่ต้องสั่งเลยจ้ะ เจ้าของชิมก่อน